คือมันปฏิเสธหรือว่าหลีกหนีเรื่องนี้ไม่ได้เลยค่ะสำหรับคนที่อายุใกล้เลขสี่จะต้องเริ่มรู้ตัวแล้วนะคะว่าตัวเองจะเริ่มมองใกล้ระยะอ่านหนังสือเนี่ยไม่ชัดแล้ว สิ่งนี้นะคะเรียกว่าสายตายาวตามอายุค่ะ ซึ่งมันเกิดเป็นธรรมชาติค่ะ พอเราอายุมากขึ้นดวงตาของเรามันก็เสื่อมสภาพค่ะ คือมันปฏิเสธหรือว่าหลีกหนีเรื่องนี้ไม่ได้เลยค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะครูลูกส้มก็จะมาแนะนำให้ค่ะ ว่าถ้าเราสายตายาวแล้ว เราจะเลือกแว่น เลือกเลนส์แบบไหนให้เหมาะกับเราให้เรามองเห็นชัดได้มากขึ้นนะคะ มีสามเลนนะคะที่จะให้เพื่อนๆทำความรู้จักเอาไว้แบบแรกนะคะ ก็คือเป็นเลนที่มีค่าสายตาเดียว หรืออาจจะเรียกว่าเลนชั้นเดียวค่ะเลนชนิดนี้นะคะ เมื่อเราใส่เราจะมองเห็นระยะใกล้หรือว่าระยะอ่านหนังสือได้ชัดมากขึ้น แต่ว่าได้แค่ระยะอ่านหนังสือระยะเดียวนะคะ เลนนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการใส่อ่านหนังสือใส่เล่นมือถือแค่ระยะเดียวค่ะเลนแบบที่สองนะคะ ก็คือเลนสองชั้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะอัพขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะมองระยะใกล้ และก็ระยะไกลได้ในตัวเดียวค่ะ คือเราสามารถที่จะใส่อ่านหนังสือเล่นมือถือใส่เดินใส่ขับรถได้ พกตัวเดียวก็คือจบเลยค่ะ ไม่ต้องถอดแว่น ไม่ต้องพกแว่นหลายตัวด้วย และเลนแบบที่สามนะคะ ก็คือเลน progressive ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะ up ขึ้นมาจากตัวที่สองนะคะ ก็คือสามารถที่จะมองได้ทั้งระยะใกล้ระยะกลางแล้วก็ระยะไกลเลยค่ะ ตอบโจทย์กับคนที่มีปัญหาสายตาทุกระยะ ต้องการใช้สายตาในทุกระยะเลย พกตัวเดียวก็จบเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องถอดแว่นใส่แว่นไม่ต้องพกแว่นหลายตัวเลย แล้วเราจะเลือกเลนส์แบบไหนให้เหมาะกับตัวเอง ก็ดูไลฟ์สไตล์ของเราค่ะเป็นหลักเลย ถ้าปกติแล้วเราเป็นคนที่ใช้สายตาแค่ระยะใกล้ระยะเดียวที่มันไม่ชัดนะคะ ก็เลือกเป็นเลนส์ชั้นเดียวก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีราคาที่ย่อมเยามากที่สุดค่ะ แต่ถ้าใครนะคะต้องการที่จะใช้สายตาใกล้ด้วยแล้วก็ไกลด้วยก็คืออ่านหนังสือด้วยแล้วก็ขับรถเดินด้วยในตัวเดียวนะคะ ก็เลือกเป็นเลนส์สองชั้นก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่า แต่ถ้าใครนะคะที่อยากจะเอาแบบฟังก์ชันแบบเต็มเลยนะคะ ไม่มีรอยต่ออะไรเลย ก็เลือกเป็นเลนส์ progressive ก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ในการใช้งานทั้งใกล้กลางไกลเลยนะคะ เลนส์ progressive จะมีหลายราคาหลายเกรดมากๆเลยค่ะ ถ้ามุมมองกว้างหน่อยดีหน่อยนะคะ ก็จะเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงเลยค่ะ อันนี้ก็ลองไปเลือกตามไลฟ์สไตล์ตามความต้องการหรือว่าตามงบของแต่ละคนได้เลยนะคะ แต่ว่าเลนส์ progressive นะคะ ก็อาจจะต้องมาที่หน้าร้านเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะเป็นการวัดสายตาแบบเจอตัวแล้วก็แบบละเอียดมากๆเลยค่ะ มันเป็นการวัดแบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะคนนั้นเลย ถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากได้แว่นได้เลนส์แบบไหนนะคะ สามารถ inbox มาหาครูลูกส้มได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้นะคะ ครูลูกส้มผู้เชี่ยวชาญแว่นผู้หญิงคนแรกของไทย บ๊ายบายค่ะ